หนึ่งความลับที่คนรวยรู้แต่คุณไม่รู้นะคะ และถ้าหากว่าคุณพลาดคลิปนี้นะ ถ้าคุณยังเมินเฉยกับคลิปนี้อีกนะคะ คุณจะต้องเสียใจอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ถ้าคุณรู้คุณก็จะรวยได้เช่นกันค่ะ คนรวยนะคะไม่เคยปล่อยให้โอกาสผ่านไปนะคะ และคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เรามีเหมือนกันระหว่างคนรวยกับคนทั่วไปก็คือโอกาสนั่นเอง คุณอาจจะมองว่าคนอย่างฉันน่ะเหรอจะมีโอกาส ฉันทำงานแค่เดือนละ 15,000 นะคะ ฉันทำงานเดือนละแค่ 11,000 หรือฉันตอนนี้เป็นลองทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าหัวใจของฉันร้องไห้ขนาดไหนขาดทุนทุกวันนะคะ วันนี้คุณตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีนะคะ ทีนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่จุดที่จะล่อให้คุณเข้ามาฟังนะ แต่เป็นสิ่งสำคัญที่คนรวยรู้แต่คุณไม่รู้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณยังเมินเฉยนะคะ คุณจะพลาดโอกาสนี้ไป คุณรู้ไหมคะว่าไอเดียเนี่ยมันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราทุกวันนะคะ ไอเดียเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำเงินนะ และทุกวันนี้ไอเดียหนึ่งไอเดียสามารถทำเงินให้กับคนรวยได้อย่างต่ำๆนะคะ ไอเดียละ1 ล้านบาท อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ แล้วตัวเราเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาแล้วเราจะมีไอเดียได้ยังไงนะคะ ไอเดียเนี่ยมันจะเกิดจากสิ่งที่คุณคิดอยู่ภายในใจนั่นเองนะคะ และก็ทำงานร่วมกับกฎแรงจักรวาลนั่นเอง เมื่อก่อนครูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อกฎแรงจักรวาลนะคะ หรือว่ากฎแรงดึงดูดนะคะครูไป search นะ Google นะว่ากฎแรงดึงดูดมีจริงไหม ครึ่งหนึ่งบอกว่ามีจริง อีกครึ่งหนึ่งบอกว่างมงาย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าครูเข้าไปฟังตอนนั้นเนี่ยครูเสียใจมากเลยนะ ที่ครูเข้าไปฟังแล้วก็ ความคิดเห็นเพียงแค่คนคนเดียวอ่ะครูตัดสินใจเลยว่า มันน่าจะไม่ใช่ความจริง แต่จริงๆแล้วเนี่ยจากประสบการณ์นะ กฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่สั่นสะเทือนนะ เวลาคุณคิดนะ คุณเคยไหมเวลาแบบว่างๆอ่ะ หรือว่าคุณหลับตาคิดว่า ถ้าตอนนี้คุณมีหนี้สินอยู่เนี่ย แล้วคุณคิดหลับตาว่า ถ้าฉันหายตัวไปจากตรงนี้แวบหนึ่งได้อ่ะ มันน่าจะดีนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณลองคิดเล่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันไปเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งมันน่าจะดีนะ และถ้าตอนนี้คุณกำลังทำงานประจำอยู่นะ แล้วงานมันรายได้ไม่เพียงพอนะคะ เดือนชนเดือนนะคะ สิ่งเดียวเลยนะ ที่จะทำให้คุณปลดล็อกพันธนาการได้ทุกอย่างนะคะ คือคุณต้องมีไอเดียและไอเดียนั้นนำไปสร้างเงินได้นะคะ ไอเดียเกิดจากการที่เราต้องตั้งเป้าหมาย และต้องเป็นเป้าหมายที่เร้าใจ ถ้าเป็นเป้าหมายธรรมดาธรรมดา basic basic นะ มันจะไม่มีคลื่นแรงสั่นสะเทือนไปถึงจักรวาลนะคะ การทำงานจักรวาลเนี่ยเรียกว่าเหมือนเขาทำงานกับความรู้สึก เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยากได้ของชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กนะคะ เหมือนเราอะได้เปรียบมากเลยนะ ใครก็ตามที่สามารถคิดได้ความรู้สึกตรงนี้จักรวาลจับจากความรู้สึกนะคะ เหมือนเราโกงอะเขาเรียกว่าอะไรอะ แทนที่เราจะต้องไปเริ่มไต่ไต่ไต่อะ แต่ถ้าระดับตรงนี้ความรู้สึกกฎแรงจักรวาลเนี่ยคุณบอกว่าคุณอยากได้อะไรสักอย่างอ่ะคุณคิดเลยนะคุณคิดซ้ำๆคิดซ้ำๆคิดซ้ำๆยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะคะ ครูเคยอยากได้รถคันหนึ่งนะ อยากได้มากๆเลยในขณะนั้นน่ะครูมีเงินน่าจะรวมทั้งบ้านน่าจะไม่ถึง 1,000 บาทแต่ครูอยากมีรถเก๋งคันหนึ่งมากๆเลย ใช้คำว่ารวมกันทั้งบ้านไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ เริ่มจากครูไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะให้คิดใหญ่อย่างเดียวไม่ให้คิดเล็กเขาให้ทำยังไงเขาให้เราอยากได้อะไรอ่ะให้เราไปลูบๆคำๆลูบๆคำครูก็ไปที่เต็นท์รถนะเขาก็เต็นท์รถก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพี่ต้องการดูรถรุ่นไหนคะอะไรเงี้ยเราไปถึงนะแล้วก็ ลูบเบนซ์มั่งอ่ะลูบ BM มั่งอ่ะแล้วก็หลับตาแล้วก็ฟินอ่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวจะเอาคันนี้แล้วก็ไปลูบอยู่คันนึงเป็นเชฟโรเลตนะคะตอนนั้นราคา1,300,000 กว่าบาทนี่แหละเป็นรถโชว์รูมนะกูก็คำแบบว่า เอาแบบนี้แหละฉันจะเอาแบบนี้แหละฉันจะเอาอย่างนี้แหละ ผ่านไป15 วันเองนะคะ ไอ้คนขายก็งงเนาะครูก็มาลูบอีกแล้ว ลูบคันเดิมเป็นคนไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆครูลูบคันเดิมเชฟโรเลตซาฟิล่าตอนนั้นนะ ลูบอยากได้มีเงินทั้งตัวเท่าไหร่ วันนั้นมี1,000วันนี้มีไม่ถึงพันแล้วเพราะว่าผ่านมาหลายวันกูก็คำอีกคำอีกทีนี้เนี่ย ข้างในมันเริ่มสั่นสะเทือนแล้วมันเริ่มทำงานร่วมกับจักรวาลแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวตอนนั้นยังไม่มีใครออกมาสอนในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะแต่กูรู้อย่างเดียวว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะมันบอกว่าถ้าเราอยากได้อะไรให้เรา ไปจ้องสิ่งนั้น และก็ครูก็อยากได้รถไม่พอไม่มีใครห้ามเรานี่อยากได้บ้านด้วย ครูก็ออกเดินดูบ้านเลยบ้านหลังนั้นหลังนี้หลังนู้น ไปรถเมล์นะแต่ไปดูบ้านหลังละ 4-5 ล้านนะคะ ปรากฏว่า ช่วงระยะเวลาแค่3 เดือนนะคะในการทำงานนะแล้วตอนนั้นนะงานที่ครูทำมันเป็นงานที่มีคอมมิชชั่นเยอะมากคอมมิชชั่นไม่ตายตัวนะสามารถมีคอมมิชชั่นตั้งแต่ 10,000 นะยันหลักล้านนะตอนนั้นครูทำยอดได้สูงมากครูได้ค่าคอมมิชชั่น 800,000 บาทหลังจากวันนั้นเงิน 1,000 บาทมันได้กลับกลายเป็นเงิน 800,000 เกือบ 900,000 นะคะครูเอาเงินนั้นอะไปดาวน์รถ 150,000 ครูเอามาขับได้เลยแบบสบายๆเป็นเพราะว่าจิตเรามันไม่ต่อต้านเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต่อต้านเลยว่ามันจะได้เมื่อไหร่มันจะมายังไงมันจะเป็นจริงไหม และก็เป็นคนเชื่อคนง่ายด้วยนะคะครูเองจี้เชื่อคนง่ายอยากได้อะไรสักอย่างจะเริ่มค้นคว้าแล้วว่าอยากได้แบบอันเนี้ยจะต้องทำยังไงมีทางไหนไหมที่จะได้มาคนเงินน้อยสามารถมีได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ และทีนี้เนี่ยพอเริ่มดึงดูดได้มาชิ้นหนึ่งแล้ว เอ้ยมันง่ายเว้ยแค่คิดอยากได้ก็ได้เลยเหรอ เริ่มดึงดูดบ้าน บ้านเนี่ย 3-4 ล้านเนี่ยมันสามารถซื้อได้อยู่แล้วทีนี้จากคนไม่เงินเดือนแค่ไม่กี่พันน่ะเริ่มไต่ซื้อ 3-4 ล้านได้แล้วทีนี้เริ่มมองหาแล้วบ้านหลังไหนอ่ะราคาแค่ล้านกว่าบาท แล้วขายได้2 ล้านเอาไม่ใช่สิล้านกว่าบาทแล้วทำยังไงที่ล้านกว่าบาทนั้นนะจะได้กำไรหลังละ 150,000 ถึง 300,000 อันนี้ครูไม่ได้พูดถึงค่าคอมมิชชั่น 3% นะคะแต่ครูเริ่มจับบ้านมาขายจากเงิน นิดหน่อยอะไรเงี้ยเงินที่ครูมีไม่ถึงล้านนะแต่ครูทำยังไงให้มันจับบ้านหลังเนี้ยมาแล้วก็ ยังไม่ทันตกแต่งเลยสภาพแบบบ้านผีดิบเลยแล้วพาลูกค้ามาดูแล้วบอกว่าคุณลูกค้าคะ เปิดภาพแคตตาล็อกขายด้วยภาพนะ ลูกค้าดูภาพเลยนะคะ อันนี้แบบแผงแบบบ้าน A นะคะแบบบ้าน B แบบบ้าน C ลูกค้าจะเอาแบบไหนเดี๋ยวทางเราอ่ะ พูดผ่านหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าครูเงินเดือนแค่ 9,000 บาทแต่ครูเนี่ยถ้าเกิดว่าครูทำให้ลูกค้าเงินเดือน 9,000 บาทกู้บ้านหลังนี้ได้บ้านตรงตามสเปคนะคะที่บ้านสวยๆที่เขาอยู่ครูได้กำไร 150,000 ถึง 300,000 ต่อหลัง คุณว่า happy ไหมงานเดียวจบดีลงานเดียวก็ได้เงินแล้วนะคะนะ อันนี้คือสิ่งที่สองที่ครูมีความรู้สึกว่า แค่คิดก็ได้แล้วเหรออันนี้กฎแรงดึงดูดหรือเปล่าแค่คิดก็ได้เว้ยแค่คิดก็ได้เว้ยทีนี้พอเวลาคิดแล้วได้แล้วมันดีใช่ไหมมันเริ่มคิดหลายอย่างเลยเอ้ยเอานี่ดีกว่านี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ พักเบรกนิดนึงเดี๋ยวคนจะหาว่าครูสอนเรื่องอะไรเนี่ย วันนี้ครูมาถ่ายทำที่โรงแรม LK มันตาปุระนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูภายในนะเพื่อนๆใครหาที่พักย่านพัทยานะคะแล้วสวยๆอาหารเช้าอร่อยอร่อยนะคะแนะนำ LK มันตาปุระเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และห้องนี่นะตกแต่งเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่อาหรับเหมือนอยู่เยอรมันเหมือนอยู่อะไรอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากจริงๆนะว้าย กล้องครู ทุกอย่างเป็นจริงได้ทีนี้พอกฎแรงดึงดูดเป็นจริงได้ใช่ไหมคะ ก็เริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ยในเมื่ออะไรก็ดึงดูดได้ดึงดูดได้สนุกเลยสิทีเนี้ย เหมือนมีไม้กายสิทธิ์เลยสนุกเลยทีนี้นะ เพื่อนเพื่อน เริ่มต้องกลับมาคิดแล้วนะคะว่า นั่งให้ใจนิ่งๆสงบสงบเลยนะคะ สิ่งที่ฉันอยากได้คืออะไร โฟกัสมันเลย โฟกัส เขาบอกว่าให้คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก จักรวาลทำงานร่วมกับความรู้สึกชิ้นเล็กถ้าสมมติว่าอยากได้ชิ้นเล็กทาวน์เฮาส์ก็ได้ทาวน์เฮาส์อยากได้ชิ้นใหญ่ ก็ได้บ้านเดี่ยวเนี้ยแล้วคุณจะเอาชิ้นเล็กทำไมล่ะใช่ไหมคะ หรือว่า ตอนแรกตั้งเป้านะ ตัวครูเนี่ย อย่างครูเนี่ยนะ ไปซื้อรถ BM เหรอไม่ต้องคิดหรอก ยาริสให้ได้ก่อน หรือว่ารถมิตซูแลนเซอร์ให้ได้ก่อน ครูตั้งเป้าไปแค่มิตซูแลนเซอร์ ตั้งคิดไว้ไม่รู้ได้หรือเปล่าพอไปถึงเขาบอก เอาครูได้มากกว่านั้นนะ ได้แคมรี่นะ เอาสิ ได้แคมรี่ก็เอาสิ ทุกคนคิดตามภาพเลยนะว่าคิดสิ่งไหนคุณอยากได้อะไรคุณดึงดูดมันมาเลยค่ะ แล้วมันจะได้ตามมัน ที่เราต้องการนั่นเอง แต่ข้างในใจเราต้องทำตัวให้มีความสุขก่อน เพราะว่าความสุขมันทำงานร่วมกับจักรวาลนะคะ
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ